สวัสดีครับคนอีสานบ้านนอก channel ครับผม วันนี้มารีวิวแม่พันธุ์อีกตัวหนึ่งครับ นี่ครับ แม่เงือกครับ เป็นลูกสาวของ แม่มากัด ตัวคลิปก้อนครับผม แม่นี่เป็นสายเลือดพม่านะครับเนาะ ใจลูกออกเป็นพม่ามารอครับ แม่นี่ ใจลูกมีผลงานแล้วครับ ลูกชุดแรกมีผลงานแล้วครับ ลูกชุดสองขายไปหมดแล้วครับ ลูกชุดสามกำลังได้เดือนกว่าๆครับ เป็นนี่ใจลูกคมพิเศษครับเป็นสายเลือดวังน้ำดีข้นๆครับซึ่งเป็นสายเงือกที่ผมนำมาพัฒนาแรกๆครับ ตอนเรียนมหาลัยอยู่วัน โอ้8-9 ปีที่แล้วครับเนี่ย สายนี้ครับ พอมัน เอามาเข้ากับแม่มากัดครับ ซึ่งเป็นสาย มารอลีลาคือกันแต่ว่าแม่มากัดใจลูกว่ามีลีลาครับ ครับสำหรับแม่นี่เป็น งามครับผมตอนนี้ เลี้ยงลูกอยู่ครับใกล้สิ ป้าลูกแล้วครับ นี่กำลังก้อยหาตัวผู้แล้วครับ เสียเอาเขากับพ่อพันธุ์คาสันครับตัวไหวครับที่เคยลงคลิปไปแล้ว พัฒนาออกมาตีเชิงโดยเฉพาะครับ แม่นี่จ้าลูกมักตีเชิงเป็นพิเศษครับ บ่มีคลิปให้เบิ่งหรอกครับคลิปลูกเอาลงบ่ได้ครับลงเฟซเขาก็ จะบล็อกลง YouTube เขาก็ปิดกั้น ขนาดผมเอารีวิวไอ้แม่พันธุ์อีกแม่หนึ่งผมเอาลง เขาบอกว่า ยังขัด ต่อการ เอียงนี่แหละครับ ขัดชุมชนของเขาเป็นเนื้อหาที่มีความรุนแรงมาสั่นว่า นี่ครับแม่เงือกครับ เบิ่งไกลๆครับผม ครับ หน้าตาสีสันครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับเนาะก็ ฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกันด้วยครับ ถ้าติดตามเบิ่งอีก โอต่อไปครับว่าจะเป็นตัวใดครับคลิปหน้าครับผม ก็ สำหรับ วันนี้ก็สวัสดีครับ